สวัสดีค่ะพี่น้อง ช้อปปิ้งพี่น้อง ช้อปปิ้ง วันนี้อากาศดีหน่อยนะคะ มีแดดนะคะ อันนี้จะเป็นแผนคล้ายๆ ว่ามีนานะพี่น้อง เป็นรูปนาของทางเอเชียเขาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อพี่น้องว่าเป็นทรงใด มื้อนี้บ่ได้ใส่แจ็คเก็ตเลย รู้สึกว่าบอมๆ นะ คิดผิดแล้ว โอเคพี่น้อง สิพาย่าง นี่ก็จะเป็นพวกในผักนะพี่น้อง ในผัก เม็ดผัก นี่ก็เป็นพวกไอศกรีม ไอศครีมพี่น้อง ไอศครีมของทางคนไทยเฮาเอเชีย บะหมี่นะพี่น้อง จะมีบะหมี่หลายเส้น แล้วแต่ชอบนะคะ ใครชอบอะไร